สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก โรดี้ฮีโร่กดชัยท้ายเกมแมนซิตี้เชือดเชฟฟิลด์หืดเฮ3นัดรวดนำจ่าฝูงเดี่ยว มีดราม่าท้ายเกมแมนซิตี้โกงความตายแม้จะโดนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไล่ตีเสมอนาทีที่ 85 แต่ก็ไม่ได้โรดี้เป็นฮีโร่กดประตูชัยในนาทีที่ 88 ช่วยทีมบุกเฉือนเชฟฟิลด์สุดระทึก ส่งผลให้เรือใบสีฟ้าคว้าชัย 3 นัดรวดเก็บ 9 แต้มเต็มขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงแบบเดี่ยวๆหลังจบเกมการแข่งขัน เป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่ทีมแมนซิตี้สร้างสถิติใหม่ของ premierleague เป็นผลสำเร็จในเกมที่เรือใบสีฟ้าบุกไปเฉือนชนะเชฟฟิลด์แบบหืดจับ 2-1 จากการฟาดแข้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนิชไม่ได้คุมทีมข้างสนามในเกมที่บราวมอลเลนเนื่องจากเขาบินไปที่บาร์เซโลนาเพื่อเข้ารับการผ่าตัดหลัง และมอบหน้าที่ให้มือขวาควนมาริโยรับภาระแทนจากชัยชนะที่มีเหนือทีมน้องใหม่ชนิดชวนให้เสียวไส้ แม้กวาร์ดิโอลาจะไม่ได้ทำหน้าที่ แต่ก็มีการยกเครดิตให้เขาพาทีมกำชัยในเกม premierleague ได้ครบ 200 นัด ซึ่งส่งผลให้กุนซือสกินเฮดสร้างสถิติใหม่พาทีมคว้าชัยชนะได้ด้วยตัวเลขดังกล่าว เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์จากการคุมทีมลงเล่นเป็นเกมที่ 269 นัดกระนั้นก็ดีแมตช์ต่อไปที่เรือใบสีฟ้าจะเปิดบ้านบู๊กับฟูแล่มวันที่ 2 กันยายนนี้กวาร์ดิโอลาจะไม่ได้คุมทีมต่ออีกเกม เนื่องจากเขามีกำหนดกลับมาทำงานหลังพ้นช่วงเบรกเกมทีมชาติ ซึ่งแชมป์ premierleague จะบุกไปเยือนเวสต์แฮมวันที่ 16 กันยายนนี้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเหนื่อยอีกนัด หลังจากบุกเฉือนเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-1 เออร์ลิงฮาแลนด์พลาดจุดโทษในครึ่งแรก แต่กองหน้าชาวนอร์เวย์มาแก้ตัวสำเร็จยิงให้แมนซิตี้ออกนำก่อนในนาทีที่ 63 แต่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่ยอมแพ้ตามตีเสมอจากเจเดนโบเกิลนาทีที่ 85 เกมทำท่าว่าจะเสมอกัน แต่เรือใบสีฟ้าโหมบุกหนักก่อนได้ประตูชัยจากโรดี้ยิงตรงตะข่ายนาทีที่ 88 คว้าชัยได้สำเร็จ และเป็นการเก็บ 9 แต้มเต็มจาก 3 นัดนำเป็นจ่าฝูง premierleague สบายใจเฉียบมากันต่อที่การตัดเกรดคะแนนนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้เรามาเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูเอเดซอน โมราเอสรับไปทั้งหมด 6 คะแนน ตามคาดเมื่อแทบไม่ค่อยได้ออกแรงเซฟ เกมนี้เชฟฟิลด์หาโอกาสยิงเข้ากรอบ 2 ครั้ง ลูกแรกไม่ได้น่ากลัวอะไร ส่วนประตูที่เสียก็สุดวิสัย มากันที่ผู้เล่นคนต่อมาคายวอลเกอร์รับไป 7 คะแนน วอลเกอร์ได้โอกาสเติมเกมบุกอย่างเมามัน ดังนั้นแทบไม่ค่อยได้เจอปัญหารับมือเกมรุกของคู่แข่งมากนัก แต่เขามีส่วนผิดพลาดแบบเต็มๆจากประตูตีเสมอของเจ้าถิ่น กระนั้นเขาก็มีส่วนร่วมกับประตูชัยของทีมเช่นกัน ผู้เล่นคนต่อมารูเบน ดิอาสรับไป 7 คะแนน รูเบน ดิอาสไม่ค่อยมีปัญหามากนักในการรับมือเกมสวนกลับของเชฟฟิลด์และเป็นตัวอันตรายเมื่อเติมขึ้นไปเล่นลูกเซตพีซเช่นกัน รวมถึงมีช็อตสำคัญที่เข้าสกัดทั้งตัวจากลูกยิงของคู่แข่งตอนที่ทีมยังนำอยู่ 1-0 อีกด้วย ผู้เล่นคนต่อมานาธานอาเก้รับไป 7 คะแนนไม่ต่างจากดีอาร์ที่เจอแรงกดดันจากแนวรุกคู่แข่งน้อย เพราะเชฟฟิลด์กว่าจะหาโอกาสยิงได้ก็ปาไปในช่วงที่นาที 70 กว่าๆ มากันที่ผู้เล่นคนต่อมายอชโก กวาดิโอ รับไป 7 คะแนน ถูกจับไปเล่นแบ็กซ้ายเช่นเดิม แต่เมื่อถึงเวลาบิวอัพก็หุบเข้ามาช่วยตรงกลางตามสูตรดูมั่นใจมากขึ้นจากเกมก่อนๆ ผู้เล่นคนต่อมาโรดี้ เชฟฟิลด์ตั้งรับลึกมากทำให้โรดี้ได้เติมเกมสูงตลอด เขาเป็นหมุดหลักเมื่อทีมเป็นฝ่ายครองบอลและเป็นฮีโร่ที่ยิงประตูชัยให้ทีมคว้าชัย ผู้เล่นคนต่อมามาเตโอโควาซิชรับไป 7 คะแนน ออกบอลแต่ละครั้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดประสานทดแทนหน้าที่กับโรดี้ได้อย่างแนบเนียน ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกช่วงท้ายเกม ผู้เล่นคนต่อมาเบร์นาร์โดซิวารับไป 7 คะแนน เปี่ยมไปด้วยพลังงานวิ่งไม่มีหยุดและมีประโยชน์กับทีมเสมอ เช่นเดียวกับการเอาตัวรอดในพื้นที่แคบ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเจ้าตัว ผู้เล่นคนต่อมาฮูเรียน อัลวาเรสรับไป 7 คะแนน การเคลื่อนที่ตอนทีมไม่ได้มีบอลสร้างความได้เปรียบให้กับเพื่อนร่วมทีม อันตรายเสมอเมื่อได้วิ่งตัดหลังแนวรับเจ้าถิ่น แต่ยังต้องปรับปรุงเรื่องการจบสกอร์ ผู้เล่นคนต่อมาแจ็คกิลลิตรับไป 8 คะแนนเต็ม 10 ใช้เวลาเล็กน้อยกว่าจะปรับตัวได้เมื่อเจอเกมรับที่แพ็คแน่นของเจ้าถิ่น จากนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆ และเป็นคนแอสซิสต์ให้ฮาแลนด์โขขึ้นนำ มากันที่ผู้เล่นคนต่อมาเออร์ลิงฮาแลนด์รับไป 7 คะแนน เป็นเกมที่ฮาแลนด์หาโอกาสยิงจ่าๆได้น้อย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเชฟฟิลด์มี 3 เซนเตอร์แบ็กคอยจับตาดูตลอดเวลา ฮาแลนด์มีโอกาสยิงขึ้นนำตั้งแต่ครึ่งแรกจากการยิงจุดโทษ แต่เขาดันยิงพลาด ก่อนมาแก้ตัวได้สำเร็จในครึ่งหลัง มากันที่ผู้เล่นตัวสำรองที่ได้ลงสนาม ฟิลโฟเดนลงมาแทนโควาซิชในนาทีที่ 86 ไม่สามารถให้คะแนนได้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ